คุซาคาเบะล่วงอุยอุยกำลังจะโดนฆ่าอีกคนนึงและแล้วตัวละครใหม่ถูกส่งเข้าสนามรบอีกคนนึงเขาคนนั้นเป็นใครมารับชมไปในคลิปนี้ได้เลยครับสวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับผมคลิปนี้ครับจะเป็นการอัปเดตแบบเร่งด่วนครับสำหรับมังงะมหาเวทผนึกมารตอนที่254ครับค้างจากตอนที่แล้วครับคุซาคาเบะกำลังจะเผชิญหน้ากับสุคุนะใช่ไหมครับก็เป็นสิ่งที่แฟนๆเนี่ยรอลุ้นรอดูเหมือนกันนะครับว่านักคุณไสยระดับหนึ่งที่ถูกอวยว่าเก่งและก็แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาอันดับหนึ่งเนี่ยเมื่อเผชิญหน้ากับสุคุนะครับเขาจะรับมือสุคุนะได้ดีสักแค่ไหนนะโอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามารับชมเรื่องราวในตอนนี้ไปพร้อมกันเลยดีกว่าครับตอนนี้คุซาคาเบะเขาก็มีการวิเคราะห์การต่อสู้นะครับเขาบอกครับว่าการกางอาณาเขตแบบง่ายนั้นสามารถที่จะใช้รับมือกับอาณาเขตของฝ่ายตรงข้ามได้สามารถที่จะรับมือกับอาคมที่เข้าเป้าแน่นอนได้ครับแต่ถึงอย่างนั้นก็ตามทีครับการกางอาณาเขตแบบง่ายเนี่ยมันจะไม่ได้ทำให้อาคมของฝ่ายตรงข้ามนั้นสูญสลายไปแต่อย่างใดครับและตอนนี้ตัวคุซาคาเบะเนี่ยมีการกางอาณาเขตแบบง่ายเตรียมพร้อมที่จะรับมือกับสุคุนะครับซึ่งตัวสุคุนะเองเนี่ยก็กำลังดูอยู่นะครับว่าเจ้าคุซาคาเบะเนี่ยจะมาไม้ไหนจะทำอะไรต่อไปนะตอนนี้สุคุนะใช้อาคมฟันต้องการที่จะเล่นงานคุซาคาเบะแต่คุซาคาเบะก็สามารถปัดป้องการโจมตีของสุคุนะได้ด้วยวิชาดาบของเขาครับมีคำอธิบายว่าภายในอาณาเขตแบบง่ายของคุซาคาเบะนั้นมันจะทำให้อาคมของสุคุนะที่โจมตีมาเนี่ยครับมันอ่อนแอลงไปมันถูกเจือจางลงไปครับก็เป็นการลดทอนประสิทธิภาพอาคมของสุคุนะภายในอาณาเขตแบบง่ายนี้นั่นเองครับสไตล์การต่อสู้ของคุซาคาเบะในตอนนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าอะไรก็ตามแต่ที่เข้ามาอยู่ในระยะอาณาเขตแบบง่ายของเขานั้นตัวคุซาคาเบะเนี่ยจะโจมตีมันออกไปในรูปแบบอัตโนมัติครับซึ่งสุคุนะเองก็มีการกล่าวยกย่องคุซาคาเบะนะครับว่าปฏิกิริยาการตอบสนองของคุซาคาเบะนั้นนับว่าไม่เลวเลยครับ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ เริ่มเสียวๆสุคุนะอวยใครนี่กูว่านะแม่งมีโอกาสไม่รอดนะครับผมอะไรประมาณนั้นนะมีคำอธิบายเพิ่มเติมครับว่าคุซาคาเบะเนี่ยสามารถจัดการและสามารถป้องกันท่าฟันของสุคุนะได้มาจากการที่คุซาคาเบะเนี่ยเขาอ่านคลื่นพลังงานคำสาปที่สุคุนะปล่อยมานั่นเองครับและพออาคมที่สุคุนะปล่อยมามันจะมาโดนอาณาเขตแบบง่ายของตัวคุซาคาเบะเนี่ยตัวคุซาคาเบะนั้นก็จะทำการโจมตีอัตโนมัติเพื่อทำการป้องกันตัวเองอะไรประมาณนั้นนั่นเองครับและตอนนี้ครับตัวคุซาคาเบะโดนสุคุนะโจมตีมาอีกชุดหนึ่งครับพอมาถึงตรงนี้ครับก็มีการย้อนอดีตอีกครั้งหนึ่งครับก็เป็นการย้อนอดีตที่อวยแล้วก็กล่าวชมตัวคุซาคาเบะนี่แหละครับเป็นบทสนทนาของเมเมของนานามิแล้วก็โกโจครับโดยตัวนานามิก็บอกว่าคุซาคาเบะนั้นเป็นนักดาบที่เชี่ยวชาญและมีเทคนิคในการต่อสู้ที่หลากหลายครับเมเมก็บอกว่าคุซาคาเบะนั้นเป็นคนที่สามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดีครับส่วนด้านโกโจเองก็ยกย่องคุซาคาเบะครับว่าเป็นคนที่มีไพ่ตายอย่างการกางอาณาเขตแบบง่ายเนี่ยเป็นอะไรที่เจ๋งมากครับโกโจบอกว่านักอาคมส่วนใหญ่เนี่ยจะต้องทำการสร้างข้อผูกมัดเพื่อสามารถใช้งานอาณาเขตแบบง่ายได้ครับแต่สำหรับตัวคุซาคาเบะเนี่ยสามารถใช้งานอาณาเขตแบบง่ายได้โโดยที่ไม่ต้องมีข้อผูกมัดหรือพันธะใดๆเลยครับโดยตรงนี้เนี่ยก็มีการยกตัวอย่างกรณีของมิวะขึ้นมาด้วยครับว่าอย่างมิวะเนี่ยจะใช้อาณาเขตแบบง่ายได้ก็ต่อเมื่อเท้าทั้งสองข้างของมิวะนั้นต้องอยู่บนพื้นครับถ้าเกิดว่าเท้าไม่อยู่บนพื้นเนี่ยตัวมิวะนั้นจะไม่สามารถใช้อาณาเขตแบบง่ายได้นั่นเองครับกลับมาที่ปัจจุบันอีกครั้งหนึ่งครับตอนนี้คุซาคาเบะเนี่ยสัมผัสได้ครับว่าสุคุนะเนี่ยกำลังจะทำการขยายเป้าอาคมครับเพื่อที่สุคุนะนั้นจะใช้ท่าผ่าโลกมาเล่นงานใส่คุซาคาเบะครับและตอนนี้คุซาคาเบะเองเนี่ยก็กำลังจะทำการขยายอาณาเขตแบบง่ายของตัวเองให้มีรัศมีกว้างขึ้นครับซึ่งเป็นการกระทำที่แม้แต่สุคุนะเองเนี่ยยังรู้สึกตกใจเลยครับว่าเฮ้ยมันสามารถทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอมันมีวิธีแบบนี้ด้วยเหรออะไรแบบนี้ครับโดยตอนนี้ก็ย้อนอดีตสั้นๆอีกครั้งหนึ่งครับเมเมอธิบายครับว่าโดยปกติเนี่ยคนที่ใช้วิชาดาบในการต่อสู้เนี่ยถ้าเกิดว่าคนพวกนี้จะฟาดฟันดาบคนพวกนี้เนี่ยจะทำการล่อศัตรูให้เข้ามาอยู่ในระยะฟันครับแต่สำหรับตัวคุซาคาเบะนั้นแตกต่างออกไปครับคุซาคาเบะเนี่ยจะทำการขยายอาณาเขตแบบง่ายแล้วเมื่อศัตรูอยู่ในระยะอาณาเขตแบบง่ายของตัวคุซาคาเบะแล้วคุซาคาเบะก็จะสามารถโจมตีใครก็ตามที่เข้ามาในอาณาเขตแบบง่ายของเขาได้อย่างอัตโนมัตินั่นเองครับโอ้เรียกว่าเป็นเทคนิคที่แบบเจ๋งมากครับคือเรียกว่าตัวเองอยู่นิ่งๆเนี่ยแต่ว่าขยายอาณาเขตแบบง่ายแล้วก็ใช้การโจมตีอัตโนมัติเล่นงานไปแทนนะโดยที่ตัวเขาเองเนี่ยไม่ต้องไปเคลื่อนไหวเข้าหาศัตรูไม่ต้องเอาตัวเองเนี่ยพุ่งเข้าไปหาศัตรูอะไรประมาณนั้นนะแล้วตอนนี้บอกเลยครับว่าโคตรเท่โคตรโหดโคตรตึงครับเพราะเป็นจังหวะที่คุซาคาเบะสามารถเล่นงานแล้วก็ฟาดฟันใส่สุคุนะได้แบบหลายต่อหลายทีครับเราจะเห็นว่าคุซาคาเบะนี่คือแบบฟันรัวๆฟันยับยับนะครับผมแล้วก็รุนแรงด้วยนะเพราะเราจะเห็นว่าสุคุนะนี่คือเลือดสาดเต็มตัวครับผมสุคุนะนี่คือยืนนิ่งไปเลยครับโดนคุซาคาเบะเนี่ยฟันกันไปหลายต่อหลายแผลครับคุซาคาเบะที่ฟันไม่เลี้ยงเนี่ยฟันถึงขั้นที่ว่าดาบของตัวคุซาคาเบะเองหักหลังจากการโจมตีสุคุนะไปหลายต่อหลายครั้งเลยล่ะครับคุซาคาเบะเดือดไม่เลิกครับเพราะถึงแม้ว่าดาบจะหักไปคุซาคาเบะก็ยังไม่หยุดโจมตีครับตอนนี้คุซาคาเบะถอดเสื้อคลุมมาบดบังการมองเห็นของสุคุนะครับแล้วตอนนี้คุซาคาเบะก็เปลี่ยนจากการใช้ดาบฟันมาเป็นใช้หมัดต่อยแทนครับทั้งต่อยทั้งเตะใส่สุคุนะครับสุคุนะโดนคุซาคาเบะเตะไปสักกระเด็นครับคุซาคาเบะคือเตะอย่างแรงครับโอ้เพิ่งรู้นะครับว่าความสามารถทางด้านร่างกายของคุซาคาเบะเขานี่คือตึงจัดนะครับผมเตะสุคุนะได้ปลิวไกลอะไรกันสักขนาดนี้ครับหลังจากที่สุคุนะปลิวไปแล้วเนี่ยคุซาคาเบะก็รีบวิ่งตามเลยครับเข้าไปในระยะประชิดเพื่อทำการเล่นงานสุคุนะต่อครับเราก็จะเห็นว่าคุซาคาเบะนี่คือก็ยังคงพยายามที่จะต่อยใส่สุคุนะแบบรัวๆอะไรกันไปครับตอนนี้คุซาคาเบะเองเนี่ยสู้ไปแล้วก็ครุ่นคิดกับตัวเองไปนะครับว่าทำไมคุซาคาเบะเนี่ยถึงต่อสู้แบบเอาจริงเอาจังกันสักขนาดนี้ครับมันเหมือนกับว่าตัวเขาเนี่ยไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองสักเท่าไหร่ครับแต่เขาก็ฉุกคิดขึ้นมาได้ครับว่าสาเหตุมันอาจจะมาจากการที่เขาเนี่ยติดหนี้บุญคุณครูใหญ่ยากะก็ได้ครับคุซาคาเบะหวนนึกถึงเพื่อนๆของเขาอีกครั้งแล้วครับผมโกโจนานามิแล้วก็เมเม ครับโดยทั้ง3คนนี้เนี่ยก็มีการบอกถึงเหตุผลที่ว่าทำไมคุซาคาเบะถึงได้เป็นนักอาคมระดับหนึ่งที่แข็งแกร่งที่สุดครับนั่นก็เป็นว่าตัวคุซาคาเบะเนี่ยเป็นคนที่โคตรจะใจดีนั่นเองครับและตอนนี้ครับตัวคุซาคาเบะก็รู้สึกว่าเขาเนี่ยคิดเรื่องอื่นเรื่องนู้นเรื่องนี้วอกแวกเยอะเกินไปแล้วครับเขาก็เตือนสติตัวเองนะครับว่าให้เลิกคิดอะไรที่มันไร้สาระได้แล้วนะเพราะว่าในระหว่างที่เขากำลังสู้กับสุคุนะเนี่ยพวกเราเด็กๆเองก็ต่อสู้กับสุคุนะด้วยการเอาชีวิตเป็นเดิมพันด้วยการเอาชีวิตเข้าแลกเหมือนกันครับเขาจะมามัวคิดไร้สาระคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยแบบนี้เนี่ยไม่ค่อยดีครับตอนนี้คุซาคาเบะใช้ skill เท่ๆให้เราได้เห็นครับมันมีชื่อท่าว่าพระจันทร์สีหม่นครับเป็นการที่คุซาคาเบะนั้นสร้างออร่าและก่อตัวขึ้นมาเป็นดาบนั่นเองครับโดยเขาเนี่ยจะถือด้ามดาบที่มันหักอยู่ครับแล้วออร่าเนี่ยมันก็จะโผล่ออกมาจากด้ามดาบที่มันหักครับผมเหมือนกับว่าสร้างใบดาบออกมาด้วยออร่าพลังเวทอะไรประมาณนั้นนะคุซาคาเบะพุ่งเข้าไปพยายามที่จะโจมตีใส่สุคุนะครับแต่สุคุนะเนี่ยก็สามารถใช้นิ้ว2นิ้วนะครับผมคีบดาบแล้วก็ป้องกันการโจมตีด้วยท่าฟันของคุซาคาเบะได้อย่างไม่ยากเย็นครับโดยสุคุนะบอกว่าเฮ้ยคุซาคาเบะตายเนี่ยคิดว่าจะเล็งโจมตีมาที่หัวใจของฉันที่หัวใจของฉันเนี่ยมันเสียหายมันบอบช้ำอยู่แล้วใช่ไหมล่ะแหมคิดแล้วมันช่างน่าเจ็บปวดจริงๆเหลือเกินนะและแล้วครับผมหลังจากเหตุการณ์นี้ครับในหน้าถัดไปเราก็จะค้นพบว่าคุซาคาเบะนั้นนอนแอ้งแม้งอยู่กับพื้นโดยที่มีรอยฟันอยู่บริเวณกลางหน้าอกของคุซาคาเบะครับ กลายเป็นว่าคุซาคาเบะกูล่วงว่ะ แล้วอุยอุยก็ปรากฏตัวขึ้นมาครับอุยอุยนั้นกำลังจะวิ่งเข้าไปหาคุซาคาเบะเพื่อที่จะช่วยเหลือคุซาคาเบะครับและที่ surprise motherfucker แบบน่าใจหายสุดๆเลยคือก่อนที่อุยอุยจะไปถึงตัวคุซาคาเบะครับไอ้เจ้าสุคุนะเนี่ยมันเหลี่ยมเติร์มันวางแผนไว้แล้วครับสุคุนะนั้นดักรอให้อุยอุยโผล่ปรากฏตัวขึ้นมาแล้วสุคุนะนั้นก็มาโผล่อยู่ที่ด้านหลังอุยอุยกันซะอย่างนั้นครับอุยอุยนี่หันเหลียวหลังไปนี่คือเสียววาบเลยทีเดียวเชียวครับสุคุนะบอกว่าเฮ้ยอุยอุยการเคลื่อนไหวการกระทำของแกเนี่ยมันเริ่มน่ารำคาญขึ้นเรื่อยๆแล้วนะและก่อนที่สุคุนะจะได้ลงมือฆ่าอุยอุยครับตอนนี้มิเกลก็โผล่ปรากฏตัวขึ้นมาทำการช่วยเหลืออุยอุยได้อย่างทันท่วงทีครับสุคุนะก็หันไปมองมิเกลครับสุคุนะก็งงๆนะครับว่าไอ้นี่มันคือใครกันแน่ครับไม่เคยเห็นจะจำได้เลยครับผมไม่เคยเห็นหน้าเห็นตามาก่อนนะมิเกลก็บอกว่าเฮ้ยสุคุนะไม่รู้ได้ยังไงว่าฉันเป็นใครอะฮะแกเนี่ยต้องไปฝึกฝนประสาทสัมผัสให้มันมากกว่านี้นะเว้ยแล้วก็เป็นการจบตอนนี้อะไรกันไปครับกับมหาเวทผนึกมารตอนล่าสุดตอนที่254ครับผมตายแม่งให้หมดตายกันให้ยับให้หมด <laughs> คือคุซาคาเบะเนี่ยโดนไปขนาดนั้นครับผมก็ไม่ได้อยากจะตั้งความหวังว่ามันจะรอดหรือเปล่าครับขอคิดเดาง่ายๆเลยแล้วกันครับว่าน่าจะตายนะครับส่วนอุยอุยเองนี่ก็เกือบตายเหมือนกันครับผมมิเกลมาต่อสู้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมว่าจะไหวหรือเปล่าครับแต่ถ้าตายก็ไม่แปลกใจเหมือนกันนะ ผ่านไปอีกตอนหนึ่งครับแล้วก็เป็นอีกตอนหนึ่งที่เราก็ยังไม่ได้เห็นวี่แววนะครับว่าจะโค่นล้มแล้วก็จะเอาชนะสุคุนะตรงๆกันได้ยังไงอะนะขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยนะและนอกจากนี้ครับเพื่อนๆยังสามารถสนับสนุนอุดหนุนเพจเราได้อีกหนึ่งช่องทางในการซื้อหมูเค็มหมูฝอยที่เพจเราขายนั่นเองครับก็ tie-in เองขายเองนักเลงพอครับถุงละ199 บาทซื้อ3ถุงส่งฟรีไปเลยจ้าอร่อยแท้แน่นอนครับเพราะว่าเราคัดมาให้แล้วนะยังไงก็ฝากอุดหนุนด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคนนะแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ